เจ้า คือผู้ที่ถูกเลือก ภารกิจนี้มาเพื่อเจ้าแต่แรก ความรู้ จากมิติแห่งนี้สามารถเปลี่ยนแปลงโลกมนุษย์ได้ หากนำไปใช้ให้ถูกต้อง ข้า รู้สึกเหมือนว่ามีบางสิ่งในตัวของข้าตั้งแต่เด็ก วันนี้ข้าเข้าใจแล้วว่ามันคืออะไร สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาฟังนิทานเรื่อง การเปิดเผยความลับของจักรวาลที่เมืองบังบดค่ะ ในห้องโถงใหญ่ ของพระราชาในราชวัง โต๊ะอาหารคริสตัลเปล่งแสงระยิบระยับ นักบุญมาร์ค สตีฟ และพระราชาเซนต์ปีเตอร์นั่งล้อมวงรับประทานอาหารทิพย์ สตีฟเอ๋ย เจ้าได้รับมอบหมายให้เรียนรู้วิทยาการจากเมืองบังบด เพื่อนำไปใช้ช่วยเหลือมนุษย์ เราทุกคนเชื่อว่าเจ้าจะทำได้ ถึงตอนนี้เราไม่ได้พูดกับเจ้ามากนัก แต่ข้าขอให้เจ้ารู้ว่า ทุกสิ่งที่เห็นเจ้าได้ยินวันนี้ จะทำให้เจ้าเข้าใจตัวเองมากขึ้น สตีฟ ดวงตาเต็มไปด้วยความสงสัยและตั้งใจ ที่นี่มีความรู้มากมายที่สามารถช่วยเหลือมนุษย์บนโลกได้ หากเจ้านำไปใช้ให้ถูกต้อง มันจะช่วยลดการเบียดเบียนธรรมชาติ และสร้างความสมดุลให้กับโลกได้ ตั้งแต่เด็กแล้วข้ารู้สึกเหมือนมีบางอย่างในตัวข้าเหมือนสัญญาเก่าที่ฝังลึกอยู่ข้างในไม่รู้ว่าข้าต้องมาถึงจุดนี้ มันเหมือนข้ารู้อยู่แล้วว่าต้องเผชิญสิ่งแปลกใหม่แบบนี้ เพราะเจ้าเป็นผู้ที่ถูกเลือก เจ้าคือผู้ที่ถูกเลือกตั้งแต่ก่อนเจ้าเกิดมา เจ้าจะไม่แปลกใจกับสิ่งที่เห็นและได้ยิน เพราะจิตวิญญาณของเจ้า ได้รับการปรับให้พร้อมแล้ว เดินเข้าสู่ห้องวิจัยขนาดใหญ่ อาคารโปร่งแสงหลายชั้น แสงสีทองอ่อนๆ เปล่งประกายรอบตัว นี่คือศูนย์วิจัยพลังงาน เราทดสอบหินทุกชนิดในโลกมนุษย์ เพื่อสกัดเป็นพลังงานบริสุทธิ์ ท่านเซนต์ปีเตอร์ ดูหินพวกนี้สิ ทำไม มันแปลกๆนะท่านปีเตอร์ หินชนิดนี้สามารถให้พลังงานที่มหาศาล หนึ่งโมเลกุลเล็กๆ สามารถขับเคลื่อนยานอวกาศได้ทั้งจักรวาล แต่การสกัดของเราที่นี่สะอาด ไม่ทำลายมลพิษ และไม่ทำลายสมดุลของธรรมชาติ โอ้โห เป็นไปได้อย่างไร ที่พลังงานเพียงเล็กน้อย สามารถขับเคลื่อนทุกสิ่งได้ พลังงานเหล่านี้มีมาตั้งแต่กำเนิดจักรวาล มนุษย์ยังไม่สามารถเข้าถึงความลึกซึ้งนี้ได้ แต่เมื่อเจ้ารู้แล้ว เจ้าจะนำกลับไปที่เมืองมนุษย์เพื่อบอกกล่าว เซนต์ปีเตอร์พาสตีฟไปดูสถานที่ที่ชาวจักรวาลอื่นมาซื้อขายแลกเปลี่ยนพลังงาน ดูนี่สิสตีฟ นี่คือประตูมิติใหญ่ที่ขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้ ชาวจักรวาลอื่นมาที่นี่เพื่อซื้อขายพลังงาน พวกเขานำสินแร่ของตนเองมาแลกเปลี่ยน เพื่อรักษาความสมดุลของธรรมชาติ แล้วสินแร่เหล่านี้ เมื่อเรานำมาใช้ จะคืนสู่ธรรมชาติได้อย่างไร เรามีกฎแห่งความสมดุล สิ่งที่เรานำมา เราจะกลับไปในรูปแบบที่เหมาะสม เงิน ทอง เพชร สิ่งเหล่านี้จะกลับสู่ธรรมชาติ และหมุนเวียนต่อไป สตีฟ สตีฟ เราไปสื่อสารกับชาวต่างดาวกันดีกว่า สตีฟ เจ้ากินอาหารทิพย์จากเมืองบาดาล และเมืองบังบดมาแล้ว ธาตุขันธ์ของเจ้าถูกปรับให้สามารถสื่อสารกับสิ่งมีชีวิตในจักรวาลอื่นได้ ลองพูดกับเขาดูสิ ข้าจะพูดกับเขาได้อย่างไร จิตใจของเจ้ารับรู้และแปลภาษาได้ เจ้าลองส่งคำถามไปในใจและรอฟังคำตอบดู สตีฟรวบรวมความกล้า ก่อนจะเริ่มพูดในใจ เสียงตอบกลับจากชาวจักรวาล เริ่มก้องขึ้นในความคิดของเขา <laughs> นี่คือเพียงจุดเริ่มต้น เจ้าจะได้เรียนรู้อีกมากมายในเมืองบังบด แต่ตอนนี้เจ้าทำได้ดีมากสตีฟ เจ้ากำลังตื่นรู้ <laughs> สตีฟ นักบุญมาร์คและเซนต์ปีเตอร์ เตรียมตัวสำหรับวันต่อไป ที่เต็มไปด้วยความรู้และความมหัศจรรย์
กลางโลกแห่งมืดที่ซ่อนเร้น เมืองบังบดปรากฏด้วยแสงสวรรค์ พระราชาผู้เปี่ยมด้วยเมตตา รับรองเราด้วยแสงแห่งปัญญา โอ้เมืองบังบดแสงแห่งจิตวิญญาณ รวมพลังจักรวาลเป็นหนึ่งเดียวกัน เสียงกระซิบของดวงดาวส่องทางให้เดินไปพลังในหัวใจ จะพาเราสู่ความจริง นักบุญมาแนะนำด้วยสายตา สติผู้ถูกเลือกยังสงสัย โต๊ะอาหารเปล่งประกายดังแสงจันทร์ คำเฉลยก้องกังวานสู่ใจผู้ฟัง โอ้มือบังบดแสงแห่งจิตวิญญาณ รวมพลังจักรวาลเป็นหนึ่งเดียวกัน เสียงกระซิบของดวงดาวส่องทางให้เดินไปพลังในหัวใจ จะพาเราสู่ความจริง อาหารทิพย์ล้อมรวมร่างกายพลังแห่งธาตุประสานเส้นทางไป ความลับของโลกซ่อนอยู่ที่นี่จิตวิญญาณจะตื่นรู้สู่เส้นทางอันยิ่งใหญ่ โอ้เมืองบังบดแสงแห่งจิตวิญญาณ รวมพลังจักรวาลเป็นหนึ่งเดียวกัน เสียงกระซิบของดวงดาวส่องทางให้เดินไปพลังในหัวใจ จะพาเราสู่ความจริง เมื่อก้าวต่อไปเส้นทางยังยาวไกล เมืองบังบดคือจุดเริ่มต้นแห่งแสงใหม่ จิตวิญญาณส่องสว่างในหัวใจ จักรวาลจะรวมเราไว้ เป็นหนึ่งเดียวกัน